เฮ้ย เอามา มีสตง stream ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับอู้อะไรวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผมกลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยก็ดูเหนียงกันก่อนนะครับ ดูทำไมวะ <laughs> เออสวัสดีครับทุกคนครับผมอรุณสวัสดิ์นะฮะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะ นี่เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผมทุกคนครับผมอันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการแชร์รู้จักการแชร์ไหมใช่การแชร์ก็คือการเก้าอี้อะไรอ่ะ <laughs> แชร์ก่อนแชร์ก่อนนะสวัสดีครับผมคุณอ่าเฟสเฟสอ่ะเฟสเฟสอะไรวะ <laughs> คุณแฟตลุกเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสักครู่นะฮะขออนุญาตไปแชร์หน้าเพจแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยมี stream นะเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่า มีธีมมีธีมโพสก่อนอาจจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นนะฮะ อ้าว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  <laughs> มี stream นะจ๊ะโอเคกดโพสไป เออโพสไปเลย อ่ะฮะ โบะเขาให้ สักครู่หนึ่งอ่าขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นเพจเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ปิดเฟซไปเลยไม่ให้เด้ง <laughs> เอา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 ปุ่มเบิ้ล อ่าโอเคครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับเกม Metal Village Late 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 ใช่ เกมเดิมนะครับเกมที่เราต้องมานั่งฟาร์มนะฮะ ฟาร์มเงินกันดีกว่านะครับกับหุ่นยนต์แสนน่ารักของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีตัวอะไรบ้าง นี่ เจ้าแพนด้าเวลเจ็ดของผมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะปลดระวางมาแล้วนะผมติดตามพี่ตั้งแต่พี่เล่นเกมทำอาหารนะครับพี่โอ้ขอบคุณมากฮะเดี๋ยว ผม spoil ไว้ก่อนเดี๋ยวอีกไม่นาน เราจะมีเกมทำอาหารอันใหม่มา <laughs> อะไรอ่ะ นะฮะเราติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวขอแยกไป survey ก่อนดูก่อนว่ามันสนุกไหมถ้ามันสนุกเดี๋ยวมาจัดให้ได้ดูกันนะครับผมเอ้ย อะไรอ่ะกดอะไรกูเนี่ย <laughs> แล้วก็มี เจ้าตัวนี้ฮะเอาไว้กระโดดสูง อ่าเจ้าสี่สี่ขาแล้วมีน้องไก่วันนี้ ผมได้มาแล้วเป็นไงทุกคนจาก part ที่แล้วผมจะไปจับน้องไก่นะผมแอบเล่นมา <laughs> แอบเล่นก็ไม่บอกนะเออแล้วก็มี เจ้าตัวนี้ นี่เห็นว่าอนาคตมันขี่ได้แต่ผมไม่รู้มันต้องขี่มันยังไงอ่ะผมทำไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ตัวมันน่ารักมากเลยโอเค เกมนี้ใช้เอ่อ เอ็ม บี อะครับ อ๋อใช้กี่ เอ็ม บี อืมมัน Early Access อะครับมันยังไม่สิ้นสุดมีการอัปเดตเรื่อยๆนะก็น่าจะ ใช้ค่อนข้างก็น่าจะเป็นเกมเหมือนเกมทั่วไปครับผมภาพมันก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ อืมใช้ใช้ใช้ไม่เยอะฮะใช้ไม่เยอะ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะนะจ๊ะ กดรับของก่อนเลยนะฮะ เออกดรับของก่อนนะจ๊ะ วันนี้ภารกิจของเรานี่ผมมีลูกบาศก์ฟ้ามาแล้วครับทุกคนครับเราจะได้จับเอ่ออ่าหุ่นยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงน่ารักแล้วก็โหดนะเพื่อให้เรานั้นมีพลังอันแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ผมยังขาดขาดอ่าสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เหล็กใช่ ผมขาดการทำเหล็ก เพราะอะไร <laughs> ลืมครับ <laughs> ลืมเอาของไปครับชุดซ่อมหุ่นก็คือผมต้องเอาอะไรเนี่ย จากการดีบอสนะครับไปอัปเกรด นะครับในอัปเกรดพออัปเกรดแล้วเสร็จปุ๊บเราจะได้ skill แห่งการตีเหล็กมา อ่าตอนนี้ที่ผมขาดไปวันนี้เราจะไปหากันนะครับผมทุกคนครับ อ่ามันมีตัวนี้มั้งที่ต้องดู skill ครับมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไอ้ skill ตัวนี้เป็นอะไรนะ บุกทะลวงอ่า นี่นี่นี่เขาบอกว่า สามารถเจาะผ่านระบบป้องกันนะครับเราต้องหาตัวที่มันสามารถเนี่ยมี skill นี้ฮะเนี่ยสามารถเจาะเป็น low เราต้องหาแบบตัว high นะครับ ที่มันคุณโจมตีทะลุอ่าเนี่ยอันนี้ไม่มี skill นะครับผมก็คือตอนนั้นเล่นยังไม่รู้เลยว่า มันเป็นยังไงตอนนี้เรารู้แล้วนะครับเพิ่มอะไรปริมาณเหรียญ เฮ้ยเนี่ยเพิ่มปริมาณเหรียญที่ drop ตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ ตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะ โอ้นี่เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มพลังชีวิตผู้เล่นนะครับมันก็จะมี skill แฝงตรงนี้มานะครับ โอ้ ความเสียการอ่าสกัดต่อสามพลังอ่ะ ก็คือแรงขึ้นว่างั้น อันนี้กระโดดขึ้นได้ตัวที่สามารถเจาะได้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับที่เจาะเจาะประตูได้เหมือนกันก็จะเป็นโจมตีก็คือคือมันดีอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้มาตัวนี้ <laughs> บอกตรงแม่งแม่งอ่อน คือแบบ <laughs> เวลมันเจ็ดไงมันน้อยกว่าตัวนี้อยู่แล้ว กินข้าวพี่เรียบร้อยครับซดไปเรียบร้อยก่อนมาเต็มอิ่มอิ่มเต็มพุงอะไรอ่ะ กินอิ่มเรียบร้อยครับพร้อมลุยนะครับเดี๋ยวเลิกลงลง stream เดี๋ยวค่อยไปกินต่ออะไรวะเนี่ย คือมันใช้พลังงานเยอะนะครับทุกคนมันก็จะหิวนิดนึง <laughs> เอ่อ ตัวนี้มันจะตีแรงขึ้นตีไฟยี่สิบนะครับแล้วก็ตีธาตุม่วงสี่สิบนะครับซึ่งดีกว่าตัวนี้แน่นอนเอ้ยแต่นี้มันตีไฟฟ้าแรงแล้วไงอะผมเอาออกเลยแล้วกันเออก็เล่นตัวที่มันแรงๆดีว่าไปเล่นทำไมตัวที่มัน กระจอกงอกง่อยเนาะจริงไหม แล้วก็ไป หิวเลือดกันหน่อยดีกว่า ถามผมว่ากินข้าวหรือยังแล้วคุณหาข้าวกินหรือยังฮะถ้ายังนี่ไปซื้อขนมมานะมานั่งกินมานั่งดูกันเออขนมหมดเติมห่อใหม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคเราจะไปเอาตะลุยกันนะครับผมวันนี้ สิ่งที่เราต้องการนะครับวันนี้ก็คือการล่าบอสเอ้ยอ่าผมมีสิ่งนี้มาใช่ผมไปแอบตีบอสมา <laughs> ไอ้นี่มันแอบเล่นนี่หว่าไม่แอบเล่นไม่ได้ทุกคนครับผมบอกเลยนะถ้าไม่แอบเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยมึงเอ้ยสตรีมเป็นแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงก็ไม่จบ <laughs> นิดเดียวผมไม่แอบตีบอสมาตัวเดียว คราวนี้เราได้เดินหน้ากันต่อได้นะครับผมเออ แล้วอัพอ่าอัปเกรดนะครับชุดซ่อม เอ่อหุ่นเสริมประสิทธิภาพนะครับ พี่ซื้อขนมให้หน่อยดิ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า <laughs> ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้จ่ายตังค์ไปก่อนนะ <laughs> จ่ายตังค์ไปก่อนนะเอออะไรวะเนี่ย <laughs> อ่าชุดซ่อมหุ่นเสริมประสิทธิภาพ คุณสามารถผลิต นี่ไงสามารถผลิตโลหะและสร้างชุดซ่อมหุ่นยนต์ประสิทธิภาพได้แล้วอ่า สิ่งนี้แหละที่เราต้องการเฮ้ย อันนี้อะไรนี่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 เราต้องการอันนี้ครับหนึ่งอันครับผมมา มาเลยฮะป๊าบเข้าให้ เรียบร้อยคราวนี้ก็ผลิตแผ่นเหล็กได้แล้วโว้ยอุ้ย สักที ไอ้ฮัน เย้ ภารกิจสำเร็จแล้ว ได้ toolbox มา โอ้โห ได้สีฟ้ามาครับผมแล้วก็ชุดซ่อมหุ่นประสิทธิภาพ คูณสิบ ผมมีไอหานี่ตั้งร้อยสี่สิบสามอัน รับอ่าจับหรือกำจัดหุ่นระดับบอสสิบเอ็ดตัวนะฮะผมตีไปเก้าตัวแล้วนะฮะแล้วก็ชุดซ่อมหุ่นทงประสิทธิภาพ ชุดซ่อมหุ่นอ่ะชุดซ่อมหุ่น ตรงไหนวะชุดซ่อมหุ่น อ่ะแล้วมันจะอัพไงต่อ เดี๋ยวนะเพิ่มพลังงานสูงสุดมันให้อ่ะมันให้เราอัพเลยนะ ชุดซ่อมหุ่นทรงคุณภาพ ชุดซ่อมหุ่นทรงคุณภาพ ชุดไหนวะ ชุดซ่อมหุ่น ชุดซ่อมหุ่นทรงคุณภาพอ๋อนี้ ที่เขาจะให้เราอัพต่อไปหูใช้เงินหมื่นหมื่น <laughs> ใช้เงินหมื่นเลยโอ้แล้วเงินเหลือสามร้อยเจ็ดสิบ จะไปโอเค ตามเขาเรียกว่าตามรูปหน้าเพจเลยฮะก็คือไปหาเงินนะครับไปล่าบอสหาเงินวันนี้นะครับผมก็เพื่อที่จะอัปเกรดนะครับชุดซ่อมหุ่นทรงคุณภาพนะครับต้องใช้แผ่นเหล็กสามสิบอัน เงินหมื่นหนึ่งกับไอ้นี่อ่ะผมมีแล้วหนึ่งอัน บอสหายากขอร้องใช้มันประหยัดเด้อ <laughs> ให้ตายเถอะเราต้องไปตีบอสเพิ่มแล้วนะเนี่ยผมพูดเลยนะ ชีวิตมันช่างลำบากมากเลยแต่ละครั้งแต่ละเวแต่ละวัน สวัสดีครับดรอากาศะ <laughs> เรียกกูอยู่ได้ <laughs> คนละเรื่องไอชิบหาย <laughs> ไหนดูหน่อยฮะแผ่นเหล็กที่ผมอัพได้แล้วเป็นยังไงนี่ไง โอ้โห ไปเลยลูก เอ่อ เอาแค่ร้อยอันเดียวพอครับเก็บเศษเหล็กไว้หน่อย เผื่อต้องใช้นะ <laughs> เอาร้อยหนึ่งก่อนนะจ๊ะ มา ใช้เวลาสามสิบสามนาทีโอเคครับทุกคนครับจับ จับเบาะจับเก้าอี้มาไปด้วยกัน ใช้แผ่นเหล็กในการอัพแล้วก็โอ้โหใช้แร่ฟ้าในการโอ้โหตาย แต่ผมบอกเลยอ๋อนี่ไง ลูกบ้านเราอัปเกรดแล้วไม่เป็นไรเราใช้อันนี้ฮิวเหมือนเดิม เราจะไปวิ่งเก็บกล่องครับทุกคนครับวิ่งเก็บกล่องกันก่อนเลยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือกล่อง มันมีเงินแถม มันมีของให้นะไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ของดีๆหรือเปล่านะจ๊ะ นี่เก็บเลยทุบเหล็กนะปาบปาบ ได้ใช้อย่างแน่นอนครับผมเหล็กมีคุณค่านะฮะเหล็กที่สำคัญเลยนะครับผมเอาไปทำกระมังไหชามไหไหลอะไรชามไหไหลขึ้น <laughs> นะ เอาไปทำแบบว่าตัวอัปเกรดหุ่นเราได้เออ ไปไปเลย นี่กล่องเปิดเลยปุ๊บได้เท่าไหร่ห้าสิบบาทนะครับผมได้ไปแล้วหน่อๆนะครับผมจังหวะนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเลย ได้มาแล้วห้าสิบบาทนั่นเองอือไปเดินรอบแมปครับทุกคนครับป่าเราเดินเล่นกันดีกว่านะครับ ตรงนี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่านะไม่รู้เปิดดูโอ้โหต้นไม้ตีหน้าพับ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  เก็บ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 นี่ หญ้าพวกนี้เอาไปทำอะไรเอาไปทำตัวฮิวเลือดเราได้นะฮะ เอออ่ะตี สวย เก็บหญ้า ขอ ขอนะครับอ้าว เก็บเลยลูกเออ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มี เฮ้ยเป็นเกะกะจังไว้พวกนี้ อย่ามาบังทางฉันได้หรือเปล่านะ พวกแกบังทางฉันไม่ดีเลยนะแป๊บนึงนะ ผมลืมเช็คว่าเสียงตัวเองเสียงตัวเองเข้าปะเนี่ย <laughs> พูดมา test แป๊บนึงนะครับ test แป๊บนึง test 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 ไปพวกนี้ โอเคเสียงเข้าโอเค ตกใจหมดนึกว่าเสียงไม่เข้าซะแล้วเออ ตั้งคุณภาพเสียงนะฮะไปลุยกันต่อ ไปกันหน่อยน้อง เย้ มีกล่องเอา เหมือนจะไม่มีนะ นี่ตัวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะยี่สิบห้าบาท สวยครับโอ้สี่ห้าได้เยอะเหมือนกันนะรอบนี้ ตัวนั้นมีอะไรไหมไม่มี มีแต่มอนเวลห้ากับ เหล็กที่เราต้องตีนะครับเหล็กสำคัญสำคัญ ใช้โลหะเยอะมากครับตอนนี้ครับผมบอกเลย เออชุบกระโดดขึ้นไป อ่ามีกล่อง ทำไมผมถึงรู้ว่าผมวิ่งมาแล้วยังไงล่ะรอบนึงอุ้ยร้อยหกบาทอย่างเยอะ โคตรดีนะครับผม รับประกันเลยว่ารอบนี้เงินเรานี่ขึ้นรัวๆ ขึ้นรัวๆอย่างแน่นอนฮ่า ปุ๊บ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  ตรงนั้นมีอะไรไม่มีอะไร ไหนดูซิมันเปิดประตูได้ไหม เอ้ยเปิดประตูได้เว้ยมันเก่งจังวะ น่ารักจริงๆรอยเออ ไอ้พวกนี้มันเป็นธาตุมืดนะ ไอ้นี่เราตีธาตุมืดไหนวะตัวไหนตีธาตุมืดแรงไอ้ตัวนี้สี่สิบเลยนะ อันนี้ก็ตีสี่สิบนี่หว่า ได้ไฟยี่สิบ อ๋อ เอามันเหมือนกันเลยนี่มีอะไรเพิ่มพลังชีวิตผู้เล่นอ๋อ ก็คือเราได้เงินเอ้ยได้เลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็นี่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะขึ้นมันยังไงอะ ต้องไปเอาอัปเกรด ต้องไปอัปเกรดอานมันก่อนนะโถเอ้ย ไปไม่เป็นไรซื้ออานก็ได้ ไอตัวนี้แรงไหม พลังคือตีหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่นะครับอันนี้ก็หนึ่งแปดวันนี้แรงกว่า speed หนึ่งสองหก speed หนึ่งสามศูนย์อันนี้คือ speed เร็วกว่านะครับแต่ skill ทำงานแตกต่างกันไอ้นี่จะไปเอาไว้เปิดประตูไหนลองดิลูกอะลุยเลย ชนอ๋อวู้ โอ้โหแรงอยู่เหมือนกันนี่หว่าไอ้น้อง ไม่ธรรมดาเนี่ย ไหนลองอันนี้ดิ ไหนแรงไหมลองนี้อะ จับเลยลูกอะ วู้ โอ้ย แรงชี้ผายนะ อันนี้ผมมีมันยังอ่ะตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจเลย ฮะ ผมมีเขาหรือยังนะตัวพวกนี้